สองนิสัยผู้หญิงที่ผู้ชายยอม อะไรก็ยอมเธอ ถ้าเกิดเธอมีสองสิ่งนี้นะข้อที่หนึ่งครับ อ้อนให้เป็น ลูกอ้อนเนี่ยเป็นอะไรที่เออมันดูน่ารักนะครับ มันดูคิคุอันนี้ แต่อย่ามีมากไป ไม่มากไปไม่น้อยไปประมาณนั้นเลยนะครับ ก็คือคุณทำให้มัน balance นิดนึงไม่ใช่ว่าโอ้โหอ้อนตั้งแต่เช้ายันเย็นยันก่อนนอน มันก็อาจจะเกินไป คุณต้องแบบเขาเรียกว่าฉลาดในการดูช่วงเวลาที่คุณจะต้องอ้อนเขา ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะไปซื้อของอะไรบางอย่างให้เขา แล้วตั้งใจเอาของขวัญนั้นมาให้เขา ดูแบบเฮ้ยฉันตั้งใจฉันพยายามใช่ไหม แต่ก็มีลูกอ้อนนิดนึงไปแล้วเออบังเอิญล้มตรงนั้นตรงนี้นะครับ หรือว่าเอ้ยเหนื่อยจังเลยที่ไป คุณมีลูกอ้อนอะไรประมาณนี้บวกกับสิ่งที่คุณทำให้เขา ย้ำนะครับนี่กุญแจนะ ไม่ใช่อยู่ๆอยากจะอ้อนก็อ้อนนะ แต่เนี่ยเป็นการอ้อนแล้วบวกกับสิ่งที่ฉันอะทำให้เขาด้วย เขาจะรู้สึกแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ดูน่าเอ็นดูจังเลยอะโอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง ขอบคุณมากนะที่เอาของมาให้ เป็นอะไรไหมเจ็บไหมเหนื่อยไหมอะไรประมาณนั้น และมาสู่ข้อที่สองให้เขาส่องกระจกแล้วเห็นคุณในนั้น นั่นหมายความว่าทำยังไงก็ได้ครับ ให้คุณเหมือนกับเขา คล้ายคลึงกับเขาให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชอบ การพูดคุยในเรื่องเดียวกันสมมตินะครับ ถ้าเกิดผู้ชายแบบโอ้โหบ้าออกกำลังกายมาก ถ้าเกิดคุณพูดเรื่องเดียวกับเขา เฮ้ยมันก็คุยกันได้ ตัวคุณเองเคยรู้สึกอย่างนั้นไหมครับ ที่คุยกับเพื่อนเออเวลาเราคุยเรื่องเดียวกัน มันก็คุยกันได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ในขณะที่เพื่อนที่เราไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยได้คุย ไม่ค่อยได้สนิท ก็เพราะว่าคุยไปในคนละทิศคนละทาง มันไม่ค่อยเหมือนกัน มันไม่ค่อยคล้ายคลึงกัน ดังนั้นถ้าเกิดคุณทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยคล้ายคลึงกับเขามาก เฮ้ยชอบกล้องเหมือนกัน อยากไปเที่ยวทะเลเหมือนกัน ดูปะการังเหมือนกัน ชอบออกกำลังกายเหมือนกัน แต่ก็มีข้อแม้นิดนึงนะครับ อย่าเสแสร้งแกล้งทำจนเกินไป พยายามทำให้มันเป็นธรรมชาติ หรือว่าไปเรียนรู้ในโลกของเขาก่อนว่า อ๋อ เขาชอบเล่นเกมนี้นะ ถ้าเกิดฉันไปเล่นเป็นยังไงวะ อะไรประมาณนี้นะครับ อย่าไปแบบฉันโคตรเกลียดสิ่งนี้เลย แต่ก็ต้องยอม เพราะว่าผู้ชายยอม ก็อย่าเอาอย่างนั้นนะครับ ผมว่าคุณเปลี่ยนคนไปชอบ เปลี่ยนผู้ชายใหม่ง่ายกว่าเยอะ ดังนั้นนี่คือสองนิสัยผู้หญิงที่ผู้ชายยอม